วิชาสังคมศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย
ยุโรปเป็นทวีปที่ตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ และส่วนมากอยู่ในซีกโลกตะวันออก ทางทิศเหนือติดกับมหาสมุทรอาร์กติก ทางทิศใต้ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางทิศตะวันออกติดกับทวีปเอเชีย ทางทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นอนุทวีปทางด้านตะวันตกของทวีปยูเรเชีย ตั้งแต่ประมาณ 1850 การแบ่งยุโรปกับเอเชียมักยึดตามสันปันน้ำของเทือกเขายูรัล และเทือกเขาคอเคซัส แม่น้ำยูรัล ทะเลแคสเปียน ทะเลดำ และช่องแคบตุรกี แม้คำว่า ทวีป จะหมายถึงภูมิศาสตร์กายภาพของผืนดินขนาดใหญ่ที่ไม่มีการแบ่งอย่างแน่นอนและชัดเจน จึงมีการโยกย้ายติดต่อกันในช่วงสมัยคลาสสิก ทำให้บริเวณชายแดนยุโรปกับเอเชียของยูเรเชียนั้น แสดงให้เห็นความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมภาษา ความแตกต่างทางชาติพันธุ์ของตะวันออกกับตะวันตก และแบ่งจากกันอย่างเด่นชัดกว่าการขีดเส้นแบ่งเขตแดน เส้นแบ่งเขตแดนของทวีปไม่ได้แบ่งตามเส้นแบ่งเขตแดนทางการเมืองทำให้ตุรกี รัสเซีย และคาซัคสถานเป็นประเทศข้ามทวีป ยุโรปมีพื้นที่ประมาณ 10,180,000 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2% ของผิวโลก ในทางการเมืองยุโรปมีรัฐอธิปไตยและเขตปกครองกว่า 50 รัฐ ซึ่งมีรัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่และมีประชากรมากที่สุด โดยกินพื้นที่ทวีปยุโรป 39%
ทวีปออสเตรเลียเป็นทวีปที่รวมแผ่นดินใหญ่ของประเทศออสเตรเลียนิวกินีแทสมาเนียและเกาะต่างๆที่อยู่บนไหล่ทวีปเดียวกันในทางธรณีวิทยาแล้วไหล่ทวีปถือเป็นส่วนหนึ่งของทวีปทำให้แผ่นดินที่กระจัดกระจายเหล่านี้ยังคงนับว่าเป็นทวีปสำหรับประเทศนิวซีแลนด์นั้นไม่ได้อยู่บนไหล่ทวีปเดียวกันแต่เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคที่ใหญ่กว่าที่เรียกว่าออสเตรเลเชีย
ทวีปแอฟริกาเป็นอีกหนึ่งทวีปที่มีลักษณะทางภูมิประเทศที่หลากหลาย และน่าสนใจทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่ไม่ค่อยมีคาบสมุทรอ่าว และทะเลเนื้อที่ประมาณ2 ใน 3ของทวีปเป็นที่ราบสูง ส่วนลักษณะพื้นที่ที่เป็นที่ราบมีอยู่น้อยมาก ซึ่งส่วนใหญ่ได้แก่ดินแดนบริเวณชายขอบของทวีปเท่านั้น ลักษณะภูมิประเทศของทวีปแอฟริกาแบ่งออกเป็น 4 เขต 1. เขตที่ราบสูงและเทือกเขาทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือ 2. เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ แอฟริกามีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ 4 เขต คือ ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์ ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโก ที่ราบลุ่มแม่น้ำแซมเบซี 3. เขตที่ราบสูงและภูเขาสูง เป็นเขตที่สูงมีอยู่2บริเวณ คือ เขตที่ราบสูงและภูเขาทางภาคตะวันออก เขตภูเขาและที่ราบสูงภาคใต้ 4. เขตที่ราบสูงภาคตะวันตก เป็นที่ราบกว้างใหญ่มีอาณาเขตตั้งแต่ทะเลทรายซาฮาราถึงอ่าวกินีเขตนี้เป็นที่ราบสูงหินเก่า โดยมีพื้นที่ผิวปกคลุม ด้วยหินกรวดปูนทราย และดินตะกอนภูเขาที่สำคัญในเขตนี้ได้แก่ภูเขาอาฮักกาทางตอนใต้ของประเทศแอลจีเรียภูเขาทิเบสตีในประเทศชาติ
1. ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือเป็นดินแดนที่คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสนักเดินเรือชาวอิตาลีค้นพบเมื่อค.ศ. 1492 โดยบริเวณที่ค้นพบคือหมู่เกาะเวสต์อินดีสเชื่อกันว่ามีมนุษย์เข้าไปตั้งหลักแหล่งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือเมื่อประมาณ 30,000 ปีมาแล้ว โดยอพยพมาจากไซบีเรียผ่านช่องแคบบริงเข้าสู่ทะเลอแลสกาแล้ว จึงขยายเผ่าพันธุ์ไปทั่วทั้งทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ดังที่ปรากฏร่องรอยของอารยธรรมหลายแห่ง ที่ตั้งอาณาเขตและขนาด ทวีปอเมริกาตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือจดมหาสมุทรอาร์กติกน่านน้ำทางทิศเหนือได้แก่ทะเลโบฟอร์ตอ่าวแบฟฟินอ่าวฮัดสันช่องแคบเดวิส และทะเลแลบราดอร์ดินแดนที่อยู่ทางตอนเหนือสุดคือแหลมมอริสเจซับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะกรีนแลนด์ ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแอตแลนติกดินแดนทางตะวันออกสุด ในส่วนภาคพื้นทวีปคือทางตะวันออกเฉียงใต้ของชายฝั่งแลบราดอร์ในประเทศแคนาดา ทิศใต้ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้ มีคลองปานามาเป็นแนวแบ่งเขตทวีปดินแดนทางใต้สุดได้แก่บริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศปานามา ทิศตะวันตกจดมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนเหนือของทวีปมีช่องแคบเริงคั่นระหว่างทวีปอเมริกาเหนือกับเอเชียดินแดนทางตะวันตกสุดของภาคพื้นทวีปคือแหลมพรินซ์ออฟเวลรัฐ阿แลสกาประเทศสหรัฐอเมริกา ทวีปอเมริกาเหนือมีเนื้อที่ 24,247,039 ตารางกิโลเมตรรูปร่างของทวีปคล้ายกับรูปสามเหลี่ยมหัวกลับ การแบ่งภูมิภาคของทวีปอเมริกาเหนือแบ่งเป็นสองส่วน คือ 1. แองโกลอเมริกาได้แก่ดินแดนที่อยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำริโอแกรนด์ขึ้นไปประกอบด้วยประเทศสหรัฐอเมริกา และแคนาดาประชากรส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากชาวอังกฤษ 2. ลาตินอเมริกาได้แก่ดินแดนของประเทศต่างๆที่อยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำริโอแกรนด์ลงมาประเทศ ในกลุ่มนี้ประกอบด้วยอเมริกากลางได้แก่ประเทศเม็กซิโก เบลิส คอสตาริกา เอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา ฮอนดูรัส นิการากัว และปานามา และหมู่เกาะในทะเลคริบเบียนได้แก่ประเทศบาฮามาส บาเบโดส คิวบา สาธารณรัฐโดมินิกัน เกรเนดา เฮติ จาเมกา แอนติกา และบาบูดา โดมินิกาเซน และเนวิส เซลูเซีย และเซนต์วินเซนต์ และเกรนาดีน
1. ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาเป็นดินแดนที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ทางซีกโลกใต้ เมื่อประมาณคริสตวรรษที่ 15 ต่อมาคศ 1572 ก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสเปนหลังสงครามโลกครั้งที่สองชาวอาณานิคม ในทวีปอเมริกาได้ต่อสู้เรียกร้องเอกราชเกือบทุกประเทศ ในปัจจุบัน จึงมีอิสระในการปกครองตนเองยกเว้นเฟรนช์เกียนาและหมู่เกาะฟอกแลนด์ ที่ตั้งอาณาเขตและขนาด มีเนื้อที่รวม 17,821,029 ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมกลับข้างกับทวีปอเมริกาเหนือ และมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับทวีปอเมริกาเหนือดินแดนภาคพื้นทวีปทางเหนือสุดคือแหลมกายินัส ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแอตแลนติกดินแดนภาคพื้นทวีปทางตะวันออกสุดคือ แหลมโกเกรุส ทิศใต้จดช่องแคบเดรกดินแดนภาคพื้นทวีปทางใต้สุดของทวีปอเมริกาคือแหลมโฟรเวิร์ด ทิศตะวันตกจดคลองปานามา และมหาสมุทรแปซิฟิก ดินแดนภาคพื้นทวีปทางตะวันตกสุดคือแหลมปาริยัต ลักษณะภูมิประเทศแบ่งเป็น3เขตดังนี้ 1. เขตเทือกเขาสูงทางด้านตะวันตกมีเทือกเขาแอนดีสทอดตัวเป็นแนวยาวขนานกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก จากเหนือสุดลงมาใต้สุดเทือกเขาแอนดีสเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแอมะซอน ทั้งนี้เทือกเขาสูงทางตะวันตกเป็นแนวเทือกเขาหินใหม่ 2. เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำมีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่3แห่ง คือ ที่ราบลุ่มแม่น้ำโอริโนเป็นแหล่งเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนเป็นแหล่งป่าไม้เขตร้อนที่สำคัญ และเป็นที่อยู่ของชาวอินเดียน ที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานา ปารากวัย อุรุกวัยบริเวณที่แม่น้ำทั้งสามสายไหลมาบรรจบกัน มีลักษณะเป็นอ่าวใหญ่เรียกว่าริโอเดลาปลาตา 3. เขตที่ราบสูงทางด้านตะวันออกแบ่งเป็น4เขต ได้แก่ ที่ราบสูงกีอานามีน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกคือน้ำตกเอนเจล ที่ราบสูงบราซิลเป็นที่ราบสูงหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอน กับลุ่มแม่น้ำปารานาและประเทศปารากวัย ที่ราบสูงมาตูโกรซูเป็นเขตทุ่งหญ้าเขตร้อนในประเทศบราซิล ที่ราบสูงปาตาโกเนียเป็นที่ราบสูงเขาทางด้านตะวันออกของเทือกเขาแอนดีสไปจดมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นเขตค่อนข้างแห้งแล้ง แหล่งน้ำในทวีปอเมริกา แหล่งน้ำจืดที่สำคัญมีดังนี้ 1. แม่น้ำได้แก่ 1.1 แม่น้ำแอมะซอนเกิดจากเทือกเขาแอนดีสในประเทศเปรู 1.2 แม่น้ำปารานาเกิดจากที่ราบสูงทางด้านตะวันออก 1.3 แม่น้ำปารากวัยเกิดจากที่ราบสูงในประเทศบราซิลทางตอนกลางของทวีป 1.4 แม่น้ำโอริโนโกเกิดจากที่ราบสูงกีอานาทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเวเนซุเอลา 1.5 แม่น้ำมักดาเลเกิดจากเทือกเขาแอนดีส 1.6 แม่น้ำซานฟรานซิสโกเกิดจากเทือกเขาในเขตที่ราบสูงบราซิล 2. ทะเลสาบได้แก่ทะเลสาบติติกา ซึ่งอยู่ระหว่างประเทศเปรูและโบลิเวียเป็นทะเลสาบที่ใช้ในการขนส่ง